สวัสดีค่ะ เปิดกล่องนะคะ แม่เป้งมดแดงค่ะ สั่งมาจากเพจอะไรหญิง
เพราะรักค่ะ
เพราะรักนะคะ รักอะไร รักมดแดง อ่ะ เปิดเลย ใครสนใจก็สั่งไปได้นะคะ เขาบอกว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์ค่ะ เอามาเลี้ยงนะคะ กินไข่มดแดง เพาะเลี้ยงเลยทุกวันนี้ เพจอะไรนะ เพราะรัก จะรักแท้หรือว่ารักปลอมเนาะ รักแท้หรือเปล่า ไป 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 เอาขึ้นหิ้งเลย เอาขึ้นหิ้งเลย
โอ้ แม่
เพราะรัก สั่งมาเท่าไหร่คะหญิง
สองขวด 500 ค่ะ
สองขวด 500 นะคะ นี่นะคะ โอ้โห แม่นบ่ ที่ถ่ายคลิปแล้วก็จะเอารีวิวให้เพจเขานะคะ เพราะรักค่ะ เผื่อเขาจะส่งให้ฟรีอีกหนึ่งขวดเนาะ นี่นะคะ เพราะรัก แล้วตรงปกไหมเนี่ย ปกไหม ตรงไหม ดูแล้วน่ะ
ค่ะ ตรง
ตรงนะ โอ้โห แม่เป้งก็ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่ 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 ใหญ่
แล้วก็คือขาแย่งค่ะ ขาแย่งไหม
สวย สวย สวย
ข้ามัน
นี่นะคะ มีแม่เป้งค่ะ แม่เป้ง เป้ง เป้งเลย นี่นะคะ สองขวดนี้เท่าไหร่นะ 500 บาทถ้วน เย้ พร้อมแง่งด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเลี้ยงไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เวทีประลำของเรา แล้วเราก็จะรอรับ รอเอาไปแกงใส่ผักหวานได้เลย โอเคนะคะ ตรงปกอยู่เนาะ 500 เนาะ คุ้มบ่สู 500 เนี่ย คุ้มอยู่บ่สู
อ้าว
ทันมันได้ 500 ได้นี่
ก็ต้องดูอนาคต
ต้องดูอนาคตนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็นช่วงๆ เลยนะคะ เห็นไหมมันไต่และไต่หาสถานที่อยู่แล้วเนี่ย เขาเรียกว่ามดแดงคอนโด แค่นี้แหละ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดมากระดิ่งด้วย ไปละ บ๊ายบาย